สวัสดีครับฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแค วันนี้มาดูการ ค้ำนะครับใช้ไม้ค้ำต้นมะละกอไม่ให้ล้มนะครับ เนื่องจากว่าสวนเนี่ยลมแรงมากนะครับนี่นะครับให้ดู อันนี้ช่วงบ่ายนะครับประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นี่นะครับลมแรงมากครับ เพราะฉะนั้นต้นมะละกอนะครับ ที่เราปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ เขาก็จะล้มนะครับ พอลมแรงก็จะล้มเพราะฉะนั้น วิธีป้องกันของเรานะครับแก้ไขก็คือ ใช้วิธีการปักไม้ค้ำนะครับแล้วก็ใช้เชือกมัดไว้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับตัวอย่าง นี่นะครับลมแรงมากนะครับ ต้นกล้วยไม่เป็นอะไรนะครับไม่ล้มเพราะรากเขายึดแน่นนะครับแต่ว่าต้น มะละกอเนี่ยรากเขาค่อนข้างตื้นนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ให้ดูลมก่อนลมแรงมากครับ นี่นะครับ ก็เราได้ปักไม้ค้ำนะครับนี่ อันนี้คือมะละกออายุ3 เดือนนี่นะครับเริ่มออก เป็นดอกแล้วนะครับติดเริ่มออกผลแล้วด้วยนี่นะครับ3 เดือน ความสูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับตอนนี้ นี่นะครับใช้ไม้นะครับค้ำแล้วก็ปักลงไปลึกประมาณสัก 50-60 เซนนะครับลึกในดินแล้วก็ ใช้ผ้าหรือว่าเชือกที่ แข็งแรงหน่อยนะครับมัดนี่นะครับ ใช้ไม้ค้ำนะครับแล้วก็ คัดเพศไปในตัวนะครับสำหรับมะละกอนะครับนี่นะครับ ให้ดูนะครับเป็นดอกแล้วนี่นะครับติดผลแล้วด้วยนะครับ อายุ3 เดือนนะครับมะละกอ เราตั้งใจปลูกเป็นพี่เลี้ยงให้ร่มเงานะครับ ให้ร่มเงากับ ต้นมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนี่นะครับ มาเดินดูต่อนะครับเมื่อกี้ เราใช้ไม้ค้ำแล้วนะครับ นี่ลมแรงมากครับไม่ค้ำนี่ล้มเลยนะครับ นี่ขณะนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นี่นะครับต้องค้ำ นี่มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ค้ำเรียบร้อยแล้วนี่นะครับปักไม้ค้ำลงไปนะครับแล้วก็มัดด้วย ยางยืดนะครับผ้ายางยืด นี่นะครับ ไม่ค้ำนี่ล้มเลยนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับใช้ไม้ค้ำไว้ ก็ใช้ ยางยืดมัดนะครับ นี่ ค้ำไปแล้วนะครับตอนนี้ มะละกออายุประมาณ3 เดือนนะครับ มีนี่ต้นนี้ก็ค้ำไปแล้วใช้ไม้นะครับเหมือนกันทุกต้น นะครับ ไม้ที่เราใช้ก็ใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ เพราะว่าเขาไม้ไผ่นี่จะทนนะครับ ปักลึกลงในดินประมาณ 50-60 เซนนะครับโผล่ขึ้นมาก็ความสูงประมาณเท่าๆกับต้น มะละกอนะครับ แล้วก็ใช้ ยางยืดมัดไว้นะครับ นี่นะครับเป็นการ ใช้ไม้ค้ำต้นมะละกอนะครับ ไม่ให้ล้มนะครับ ในช่วงของที่ลมแรงหรือว่าดินเขาเปียกนะครับเขาก็จะล้มง่ายนะครับมะละกอ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ นี่นะครับ จากฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับสวัสดีครับ